คุณผู้ชมครับเมื่อ 16 นาฬิกาที่ผ่านมาคุณดิว อริสราได้มีการโพสต์ชี้แจงและเป็นการชี้แจงในทุกประเด็นที่มีการตั้งคำถามกันก่อนหน้านี้
ที่อยู่ในครอบครัวนี้นะคะ
ทำไมดิว อริสราจะต้องออกมาแฉพี่น้อง
ทำร้ายร่างกายดิวมาโดยตลอดทั้งร่างกายและทางจิตใจ
4 บ. ทำไมจะต้องเป็นวันที่ 15 มกราคม มันเกิดอะไรขึ้นกับดิวมันใช่สิ่งที่พี่หนุ่มกรรชัยพูดไหม
ซึ่งมันค่อนข้างเป็น แผลในใจของดิวที่
ว่าดิวถูกทำร้ายร่างกาย รวมไปถึงประเด็นของสามีก็คือเซบาสเตียนด้วยที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าไปเอี่ยวกับเรื่องพนันหรือเปล่า
มันใหญ่มากจะพูดว่าแบบ เรา move on ไม่ได้มันก็ไม่ใช่แต่มันเหมือนเป็น
ทำไมต้องมีรถตำรวจนำ ดิวพูดครบทุกเรื่องเลยฮะ
สิ่งที่ติดอยู่ในใจเราแล้วมันก็
นี่คือคลิปที่ดิวโพสต์ใช้เวลา 30 นาที
ฝังลงไปในใจเรา ลึกๆในสิ่งที่เราเคยโดน
ก่อนจะฟังเนี่ยขออนุญาตอ่านอีกครั้งหนึ่งกับสิ่งที่ดิวโพสต์เป็นข้อความนะฮะ
และ ในสิ่งที่เรา
ทำไมเขาถึงอยู่ได้อย่างมีความสุขตลอดมาในเมื่อที่ผ่านมาดิวหมดศรัทธาในชีวิต
ในขณะนั้น ในจังหวะที่หลายครั้งที่มีเหตุการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้น
ดิวต้องอยู่กับความหวาดกลัวจากแผลในใจของดิว
แล้วดิว
ทำไมดิวถึงต้องไปหาหมอและต้องกินยาเพราะดิวนอนไม่หลับทุกคืน ดิวมีอาการผวา ผวาแค่เพียงเพราะว่าดิวเดินผ่านคนที่แค่ยกแขนขึ้นมาลูบผมดิว ดิวต้องเข้ารักษาตัวพบกับหมอจิตแพทย์ ในเมื่อพวกเขาสามารถมีงานแต่งงานที่ยิ่งใหญ่จัดงานร่าเริงทั้งที่เงินที่ได้มาจากผลประโยชน์ที่ผิดกฎหมาย ที่ผ่านมาดิวรู้สึกว่าชีวิตดิวนั้นไร้ค่า และไร้ประโยชน์มาโดยตลอด แต่วันนี้ ดิวขอไม่ใช่คนนั้นอีกต่อไป ดังนั้นหลังจากนี้ไป ดิวจะให้ทนายความของดิวตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องระยะเวลาและข้อจำกัดทางกฎหมายในเรื่องของการโดนทำร้ายร่างกายและจิตใจนะคะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้ง นอกจากข้อความนี้แล้วดิวก็โพสต์คลิปที่คุณผู้ชมเห็นครับ ในคลิปนี้ ดิวเริ่มจากประเด็นแรก
ก็โดนคนชื่อ เบนซ์ที่อยู่ในครอบครัวนี้นะคะ
ทำไมต้องออกมาพูดเรื่องพี่น้อง4 บ.และทำไมต้องเป็น 15 มกราคม
ทำร้ายร่างกายดิวมาโดยตลอดทั้งร่างกายและทางจิตใจ
อย่างนี้ครับคุณผู้ชมดิวใช้คำว่า
ซึ่งมันค่อนข้างเป็น
จริงๆเนี่ย ดิววางแผนจะไปใช้ชีวิตที่ไต้หวันเนี่ยเป็นการวางแผนไว้ก่อนหน้า
แผลในใจของดิวที่ มันใหญ่มากจะพูดว่าแบบ
พอดิวไปถึงไต้หวันดิวก็รับ
เรา move on ไม่ได้มันก็ไม่ใช่แต่มันเหมือนเป็น
รู้ได้ ถึงความรัก ของสามี
ค่ะ
ความรักของครอบครัวสามี
สิ่งที่ติดอยู่ในใจเราแล้วมันก็
ดิวมีจิตใจที่เข้มแข็งแล้ว
ฝังลงไปในใจเรา ลึกๆในสิ่งที่เราเคยโดน
แต่ปรากฏว่า ดิวมาได้รับรู้ว่า
ในสิ่งที่เรา
บิ๊ก มั่นหมายและจะแต่งงาน
ได้รับ ในขณะนั้น
ทันทีที่ดิวรู้
ในจังหวะที่หลายครั้งที่มีเหตุการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้น
ดิวรู้สึกว่าความทรงจำทุกอย่าง มันผุดขึ้นมา
แล้วดิวโดนอะไรแบบนั้น
อืม
แผลในใจของดิวมันถูกเปิด
ตัวบิ๊กเอง ก็
ดิวถูกทำร้ายร่างกายหลายครั้งตลอดเวลา
รู้ อยู่ในเหตุการณ์ แต่
ในคลิปนั้นคุณดิวพูดชื่อด้วยครับ
คนในครอบครัวไม่ใช่แค่
อืม
เบนซ์ทำร้ายร่างกายดิว
บิ๊กที่เคยอยู่ใน ไม่เคยมีใคร
ทั้งร่างกายและจิตใจ
ยื่นมือมาช่วยเหลือดิวเลยสักคน
ทุกครั้งที่ดิวโดน บิ๊ก
หรือแม้กระทั่งห้างหรืออะไรก็ตาม
ก็รับรู้ บิ๊กอยู่ในเหตุการณ์
ที่บางเหตุการณ์แบบดิวไม่ได้ทำอะไร
ไม่มีสักครั้งเลย
กำลังจะ
ที่ยื่นมือมาช่วยเหลือดิว
มาก เราก็
ดิวนั่งกินมาม่าอยู่
ดิวโดนเอามาม่าแบบ
เขาเอามาม่าของดิวซึ่งเป็นน้ำร้อนๆราดหัวดิว
ราดใส่หัว ร้อนๆเลยแล้วก็แบบ หมดเลยแล้วก็ไม่มีใครไม่มีใครช่วยดิวเลย
ดิวยืนยันว่า ดิวทำสิ่งที่ถูกต้อง
ดิวก็โดนคนชื่อ
คุณผู้ชมครับตลอดคลิปคุณดิวมีน้ำตานะฮะ
เบนที่อยู่ในครอบครัวนี้นะคะ
แล้วก็เสียงเนี่ยสั่นเครือทุกครั้งที่พูดถึงเหตุการณ์
ทำร้ายร่างกายดิวมาโดยตลอด ทั้งร่างกายและทางจิตใจ
ดิวยืนยันว่ามันไม่มีเรื่องผลประโยชน์
ซึ่งมันค่อนข้างเป็น
นี่ไม่ใช่การแบล็กเมล
แผลในใจของดิวที่
แต่มันคือแผลในใจของดิว
มันใหญ่มากจะพูดว่าแบบ
ทีนี้เข้าสู่ช่วงสำคัญ
เรา move on ไม่ได้มันก็ไม่ใช่แต่มันเหมือนเป็น
คุณดิวบอกว่า ทุกอย่างที่ดิวพูดมีหลักฐาน
สิ่งที่ติดอยู่ในใจเราแล้วมันก็
และหลักฐานนั้นคือภาพครับ
ฝังลงไปในใจเรา
คุณดิวบอกว่า
ลึกๆในสิ่งที่เรา
ไม่เคยคิดอยากจะเปิดภาพเหล่านี้เลยเพราะไม่อยากให้ ลูกเอ่ยใครเอ่ยมาเห็น
เราต้องไปอยู่ในโซเชียลตลอด
แต่ในเมื่อ วันนี้มันมาถึงจุดนี้แล้ว ดิวขอเปิดภาพนี้ให้ดู อย่างที่คุณผู้ชมเห็นครับก็เป็นบาดแผลที่อยู่ที่บริเวณใบหน้า ดิวบอกว่า ตอนมาอยู่ไต้หวันเนี่ยดิวเหมือนชีวิตมันเปลี่ยนไปละชีวิตมันได้ชีวิตใหม่ชีวิตดีขึ้นแล้ว แต่ทุกครั้งที่ดิวส่องกระจกแล้วเห็นแผลเป็นเนี่ย ความรู้สึกเก่าๆมันก็กลับมา ขอเปิดภาพและเปิดแผลในใจครั้งนี้ และในช่วงของการเปิดแผลเนี่ยคุณดิวก็พูดอีกครั้งหนึ่งว่า บิ๊กไปพูดกับทุกคนน่ะ ว่าเฮียเบนซ์ไม่ได้ทำว่าเฮียเบนซ์ไม่ได้ทำ บิ๊กก็อยู่ในเหตุการณ์ บิ๊กก็เห็นแต่บิ๊กพูดกับทุกคนว่าเฮียเบนซ์ไม่ได้ทำ
ดิวมี ข้อมูลดิวมีที่มาที่ไปมาโดยตลอดว่ามันคืออะไรแล้วมันเป็นยังไง ก็ เดี๋ยวจะเปิดคร่าวๆให้ทุกคนดูเพราะ ในตอนแรกที่ไม่ได้ออกมาพูดเรื่องนี้เพราะไม่ได้อยากจะโพสให้มันมีรูปนี้ อยู่ในโซเชียลมีเดียหรืออะไรแต่ถ้าสุดท้ายแล้วมันกำลังจะทำให้คนรอบตัวต้องโดนกระทบกระเทือนไปด้วยหรืออะไรแบบนี้ก็คิดจะว่า เปิดแผลนี้ของตัวเองขึ้นมาเพื่อรักษาและเยียวยาละกันนะคะ อันนี้ คือ รูปที่ เคยโดนทำร้ายมาก่อน ซึ่ง สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ดิวโชว์ให้ทุกคนเห็นไม่ได้ต้องการออกมา อะไรนอกจากอธิบายเหตุผลจริงๆว่าเหตุต่างๆเกิดขึ้นเพราะอะไร และสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ดิวเคยเจอที่ดิวเคยรับ ตัวบิ๊กเองเป็นคนพูดกับทุกคนรวมทั้งพูดกับต่อหน้าดิวว่า บิ๊กเชื่อว่าเฮียเบน ไม่ได้ทำ บิ๊กเชื่อว่าพี่เฮียเบนไม่ได้ทำลาย
แต่บิ๊กก็อยู่ในเหตุการณ์นี่คือเสียงท่อนต่อกันเลยนะฮะ แต่พูดกับทุกคนว่าเฮียเบนไม่ได้ทำ นอกจากเปิดภาพแผลแล้ว คุณดิวก็เปิดแชทด้วยครับ ซึ่งแชทเนี่ยคุณผู้ชมครับ ก็จะไปตรงกับ แชทที่ทางโหนกระแส เพจโหนกระแสออกมาเปิดเมื่อช่วงบ่ายนี้นะครับ โดยในแชทนี้ คือ ในเพจโหนกระแสอธิบายว่า เป็นลักษณะตัวแทนของเบนซ์ส่งมาเจรจากับดิว ดังนั้นถ้าเราจะอ่านแชทนี้นะครับคุณผู้ชมฝั่งขวาเนี่ยทีมงานเอาหน้าแรกขึ้นมาเลย ฝั่งขวาเนี่ยคือดิวนะฮะ และฝั่งซ้ายเนี่ยก็คือตัวแทนของเบนซ์ที่ถูกส่งมาเจรจาไม่ใช่เบนซ์เอง
ค่ะ
จะเห็นว่าข้อความแรกของดิวบอกอย่ามาขอแทนเลยอย่ามาขอแทน ฝั่งซ้ายบอก พี่เบนซ์น่ะ เขาถามไงว่าต้องทำยังไงเรื่องพวกนี้มันถึงจะจบให้ไปขอโทษหรือจะให้ใครไปทำอะไรบอกมาได้ไหม สงสารพวกเด็กๆเธอดิว ดิวก็เคยเจอนะเคยรู้จักกันมันต้องมีเวลาดีๆมีความทรงจำดีๆกันบ้างล่ะ
อืม
ต้องให้ทำยังไงกันดีบอกมาแล้วกันนะ ดิวก็ตอบกลับไปว่า ดิวก็มีแผลในใจของดิว และดิวก็มีคำถามว่า มันเทาขนาดนี้ทำไมมากล้าอวดกล้าทำทุกอย่างหลายอย่างเลย หรือทำอะไรไม่ดีกับคนอื่นทั้งที่หลังตัวเองก็เวอะหวะ ตัวบิ๊กเองก็พูดนี่ เฮียไม่ได้ทำเฮียไม่ได้ทำร้ายใคร มันก็พวกเดียวกันเหมือนกันทั้งบ้าน ฝั่งตัวแทนเบนซ์ก็ตอบกลับมา หมายถึงเรื่องทำร้ายร่างกายหรอ ดิวตอบใช่ สำหรับดิว มันก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นความทรงจำที่ดีนะ อีกด้านหนึ่งบอกแล้วจะให้ทำยังไงดี อยากให้โดนจับกันเลยเหรอ ดิวก็ตอบว่า คิดว่าณจุดนี้ นี่พี่คิดว่าดิวทำไปแค่เพราะอารมณ์เหรอ ไม่รู้ว่าดิวคิดแล้วแต่คือแบบ ก็มันไม่น่าจะแรงขนาดนี้นะ ดิวก็บอกมันมีแรงกว่านี้อีกนะ แต่ดิวไม่ได้ทำดิวเคารพนะ ดิวเคารพพี่ในที่นี้ก็คือพี่ตัวแทนที่มาคุยนะฮะ แต่มันแทนอะไรกันไม่ได้ ฝั่งตัวแทนบอกขอบคุณค่ะ เราไม่ได้มีอะไรกันอยู่แล้วเนาะพี่ก็ไม่ได้ขอหรอกแต่คือแค่เพื่อมีอะไรที่อยากบอกต่อน่ะ ที่จะทำให้มันจบได้ก็อยากให้มันจบ ไม่รู้นะพี่ดิวบอก ฝากเขาคิดบวกแล้วกันว่าเนี่ยโปรโมทเว็บให้ ไม่ต้องยิง ad เลยนะเว็บปิดชั่วคราวไปแล้วนี่เห็นว่า save บัญชีม้ากันแล้ว คิดว่าเป็นการโปรโมทแล้วกัน อีกฝั่งหนึ่งตอบ ถ้าดิวอยากให้พวกนั้นทำอะไรก็บอกพี่แล้วกันนะให้ไปขอโทษให้เข้าไปด้วยตัวเองหรือเรื่องอื่นๆก็บอกนะ แชทนี้เนี่ยคุณผู้ชมทีมงานย้อนกลับไปหน้าแรก ถ้าดูจากวันที่เนี่ย16 มกราคม
ค่ะ
ดิวเนี่ยโพสต์แฉพี่น้อง4 บคือ 15 มกราแปลว่าพอโพสต์ปุ๊บมาปั๊บเลย ตัวแทนฝั่งเบนซ์มาขอเลยว่าจะให้ทำอะไรก็ยอมจะให้ทำอะไรก็ยอม นี่ก็เป็นแชทที่ดิวเอามาโชว์ด้วย ในคลิปของการแถลงเมื่อสักครู่บอกให้รู้ว่ามันมีความพยายามของอีกฝั่งหนึ่งมาและดิวก็บอกตั้งแต่วันแรกเลยว่าดิวถูกทำร้ายร่างกาย